ว้าวที่นี่มาที่ไหนเนี่ยทำไมถูกย้าย map บ่อยจัง โอ้เดี๋ยวนะ โอ้ผิด map แล้วนี่ เพราะฉะนั้นไม่มีเนื้อเรื่อง สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Hello Eraser นั่นเองวันนี้ก็คือ map ที่ผู้กันนำพามาเจอ ก่อนอื่นก็คือยิงก่อนครับ ยิงก่อนค่อยพูด แล้วก็ reload ซะก่อน ครั้งนี้ขอไม่ first person นะ คือก็ first person มาเยอะ
ถ้า first person ปืนอะไรปืนไม่ได้นะไม่ first person
ก็ฉันไม่อยากเล่นอ่ะ
แต่ AWM มันต้องใช้
โอเคเราถูกเปลี่ยนทีมแล้วผู้กัน
ขอบคุณ
เอาผู้กันตัวก็เราก็อยู่ดันอยู่ทีมเดียวกันอีกอะ เราอยู่ด้านหลังผู้กัน ผู้กันผู้กันทีมสีแดงออกมาผู้กัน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 ทีมสีแดงมา
อัน แน่
ยิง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 
มันวิ่งเข้าไปในหาสีแดงแล้วโบ
โดนตก ผู้กันก่อนอื่นบอกเรามาก่อนเปลี่ยนอาวุธยังไง
ก็บอกไปแล้วไงให้กดไปที่ waypoint
มันไม่ใช่ PA point มันคือ Weapon Poly
เออก็นั่นแหละ ยิง โอ้โหระเบิดรุนแรงกูดูดิดูปืนของฉันดิ RPG
ผู้กันมันมีรถถังด้วย
ยิง ใช่ซึ่งฉันไม่รู้ว่าถังมันคืออะไร แต่ RPG โหดจริง
เฮ้ยทำไมกด Epic แล้วไม่ติด
โอ้ยิง อันนี้กำลังรอขึ้นไปด้านบนอยู่
เลือก
ยิงโดน RPG
มันจะได้ตอน next spawn งั้นไปโดดตายไปนึงนะเพื่อน บ๊ายบาย
บูดูดิตอนนี้กำลังใช้ RPG อยู่ บูดูดิ RPG ของแท้ก็มา ดูดินึกว่าแบบโกงแล้วนะ
ยิงเลย กระสุนยังช้า
กระสุนปกติ RPG มันเร็วนะก็จะเป็นปืนกล
ขณะนี้ปืนที่ผมใช้อยู่ก็คือปืนหัวนูบนะครับซึ่งมันก็ยิงเร็วใช้ได้แล้วก็เหมือนจะ damage แรงและมีเสียงอู้ด้วยนะครับ ผู้การตอนเราใช้ปืน noob สิมันยิงแรงเร็วมากเลยนะ ยิงที่ยิงแจ้งยิงไป damage แค่หนึ่งแต่ว่ายิงรัวมาก ยิงรัวมากบอกเลย
ยิงเข้าไป เบิดมา
ผู้การยิงรัวมากปืน noob อะ
แต่เคยใช้
แต่ damage น้อยมากนะ โอ้ยเฮ้ยเมาส์อยู่ไหน ปัญหาของคนเล่นเราบอกที่ไม่ค่อยได้เล่นครับ อ๋อเมาส์มันกระตุก ไม่มันไม่ได้กระตุกเอ้า โดดลงโลก ถือว่าชนะก็แล้วกันอ่ะเย่เราชนะแล้วปิดคลิปหุยไม่ใช่
เฮ้ยท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นเลยไหมครับ ผมกำลังโดนลุม
ปุ๊บ ปุ๊บมาแล้ว ไป นูกัน
มีเสียงคนตายเยอะๆตัวเห็นว่า
อุ้ยเลือดจะหมดว้า โอ้เดี๋ยวนะแล้วทำไมเราต้อง respawn ทีมเดียวกันทุกทีไอ้เพื่อนเราใช้ปืน noob เหมือนกันมันก็น่ารักนะเหมือนเราอุ้ม noob เลยน่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ยอุ้มวิ่งไปวิ่งไปครั้งนี้เราลอง first person กันบ้างนะครับ
เฮ้ยมันไม่ได้อยู่ที่กับตัวแล้วล่ะ
เอ้า
อ้าว
ตืด
ระเบิดทิ้งเลย
เอ้ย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 ล่วง ลงมาไม่เป็นไร reload ไป วิ่ง reload เร็วมากอะแค่กำหัว
ใช่
ถือ noob ไปแล้วก็ เฮ้ยโอ้ยหนืดเออเกมโอ้โหหนืดมาก
มันสามารถยิงคนในโหมดนี้ได้นะตัวรู้ปะ
โอ้สวัสดีผมอ้าวเฮ้ย MVP อ่าฮะเห็นไหมฉันหล่อมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยวบรรยากาศภาพมากเกินไป
น่าตีมากเลย สวัสดีหนูอยากได้กล้วย
โอ้ เตรียมตัดช่วงนี้ออกให้หมดเลย
โอเคเรากลับมาอยู่กันที่ ไหนเพื่อนไปเพื่อน อ๋ออาวุธมาแล้วหยิบเลย มูฟอย่างน่ารักยิงเลยได้ไหม reload ก็แค่ นี่พลังโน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 
อันแน่
damage หนึ่งก็จริงแต่ว่า reload เร็วยิงเร็วทำทุกอย่างเร็วแต่ damage น้อย มันก็ต้องแลกกับ damage น้อยนะส่วนปืนช้าก็แลกกับ damage ที่เยอะมากๆเช่น
โอ้
RP
ทีม deathmatch ดีกว่าพี่พอดีกว่าไหม
Deathmatch Deathmatch Deathmatch
แต่ขอเราอยากได้อยู่ด้วยกัน
โอเค
ฝากกระทะฟาดหน้าห้า
นี่กระทะได้เหรอ
ถ้ามันมีก็หา
เราจะลองดูก่อนเผื่อมี
มุกเทา
นูข่าว หยุดได้แล้วแมปจะพังโอ้ย ยิงดีไหมเนี่ยนี่ อะไรนะ Stop killing me I die 67 time map นุกเกมโหมด ทีม deathmatch game mode survival โอเค มาลุยกัน
เกมบอกใครดีพี่หาแล้ว
ก็มาเชียร์ที adventure เอ๊ะก็มันทำอะไรไม่ได้นะแต่ว่ามันยิงได้ นะบ้านแห่งหนึ่ง เฮ้ยขยับไม่ได้ หยิบอาวุธก่อน สวัสดี กำลังจะเริ่มใน1 0 ปุ๊บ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 เดทแมทคือฆ่ากันรัวใช่ไหม
ฮะก็มันตะกี้แหละเป็นเล็กมา
เออถือไปนี้ก็ได้แต่ว่ามันชอบมีคนยิง
โอ้ มันนัวเกินไป
เอ้ยนายจะมีการสนนานจะของ MVP หรือเปล่าเนี่ย เอ้ยเอ้ยควงซะหน่อยปึ๊บ
ไปดักบนบ้านไปดักบนบ้าน
โอ้โห damage ฉันอยากได้กล้วย หยุดเลย อู้ครั้งนี้เหมือนเรามาเกิดที่
หยุดเลยมันตัดต่อยาก
โอเค เรามาเกิดที่เราต้องเรียน อ๋อนี่ทีมเรา
อ้าวงั้นผมไม่ได้อยู่กับฉันนะสิ
ยิงไปยิงไป
อันแน่มาฆ่าตัวด้วย
อ้าวหนึ่งก็ช่วยไม่ได้ แต่อยากเล่นเป็นคนไม่ดีเอ้ยคนดีคนดีสิลง โอ๊ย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  ไม่อยากยิงนูบด้วยกันอ่ะ โอ๊ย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 อย่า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 มาอย่าชิดมา
ฉันเก็บปืนนุกตัวมานะภู
อะไรนะ เอ้ยคุณใช้นูบเหมือนผมนี่ เพื่อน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 ฉันขออนุญาตหลบแล้วก็ลากเมาส์
ฉันจะยิงเข้าบ้านไปเดี๋ยวบ้านก็แตกอีก
โอเคจะไป พกมา
โอ้โหโดนด้วยโอ้รุนแรงมากโอ้ยิงกันมากโอ้หูจะแตก
แล้วก็ วิ่งไป เร็ว วิ่งแบบนี้ไม่ถนัดเลยยิงก็ไม่ถนัด ทำอะไรก็ไม่ถนัดตายชัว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  ชัวชัว ไป สวัสดีครับผมกระสุนหมดครับ ผมกระสุนหมดครับ เฮ้ย damage 5เลยเหรอ อะไรโอ๊ยโอ๊ยอย่าใช้นู้มันกระสีตีเลย อ๋อนู้มันเหมือนกล้วย สงสัยต้องการ
ตอนนี้กูยิงกันมันมากเลยภู
เพื่อให้มันเหมือนเปรียบเสมือน Poly Battle ก็ขออนุญาตปืนพกไป เล่นยากโอ๊ยโอ๊ยลิงหยุดเลยอย่านะอย่านะผมเป็นมือใหม่ผมเป็นมือใหม่อย่าอย่าอย่า อ๋อ หวัดดีหวัดดี โอ้ไม่อยากเชื่อเลยฉันเพิ่งล้ม MVP ไปเมื่อกี้ แต่ก็ตาย กระเด็นด้วย
นี่รอบนี้ฉันได้ปืนใหม่มาแล้วกู ปืนที่ฉันชอบเล่น มันก็คือเป็นหนึ่งแกรน
ได้ปืนพกแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครบนหลังคาโอ๊ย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 ลงมาลงมา
คลิง รีโหลด
โอ๊ยจู้
ระวังนิ้ว
ไปหนึ่งทีแล้วก็ต้องวิ่งด้วย
ระวังนิ้วขาด ปะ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 ไป
วิ่ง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 
ปิงระวังนิ้วขาด
โอ๊ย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  ตรงนี้ตรงนี้ลิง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  แบบนี้ก็มีความสมจริงดีนะ
จริงดิ ฉันยิงรัว
ปุ๊บ มาแล้วเพื่อนเพื่อนมาแล้ว
โอ้
เรา
ปิว ฉันอยากจะเป็นสไปเดอ
เนี่ยสมแล้วนะ
ร์แม น
ทุกคนเอฟเฟกต์ระเบิดมา ก็อย่างที่เห็นแหละ โตม ยิงไปโดนเลยปัดโท ยิงไปโดนเลือดก็น้อย โอ๊ยใครช่วยด้วยหนูช่วยหนูด้วย
ฮันแน่
อย่ามาล้อเลียนกันดิ
ฮะ
โอ้จริงด้วยช่องเราคนจะตายงั้นตัวก็ล้อเลียนได้ ปุ๊บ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  จุดอ่อนของตัวก็คือโดนยิงจากอ้าวเอ้ยเมื่อกี้ใครปิวเมื่อกี้ใครปิว
ฮ่าตกมันเลย
เห็นกับตาเลย แล้วก็โดนยิงจากด้านหลังแฮะอุ้ยน้องเขียวน่ารักแต่ว่าทำไมใส่แว่นกันแดดไม่กล้าคน
ไปเรื่อยปิว
เฮ้ย ตกใจหมดยิงทิ้งเลยเพื่อนใครใช้ให้นายนุเหมือนผู้กัน
ไม่ต้องโยน
หมายถึงเสื้อนะไม่ได้หมายถึงที่ใส่
ไม่ต้องสนใจยิงสากกระสุนมาเลยไม่ต้องสนใจ
งั้นต่อไปเขาต้องโอ๊ย creeper ตัวนี้ เฮ้ย แก้แค้นสำเร็จแต่เลือดจะหมด โอ๊ย ไม่โดนเลย นอนใต้บันได เดี๋ยวฉันก็จะเป็นผีใต้
กูตอนนี้คือแบบเล่นสากกระสุนจะไม่สนใจกันแล้วอะ ใครเป็นใครอยู่เป็นอยู่
แต่ก่อนอื่น เซฟ นี่ปืนอะไร
ตอนนี้ยิงกันนัวมากเลยพวกตัวเชื่อไหมว่าตอนนี้ยิงกันโคตรนัวเลย
เชื่อ
เพราะตอนนี้คือแบบไม่เชื่อก็ดูที่จอนี่ครูอัดคลิปท่านผู้ชมคลิปนี้คือคลิปที่ ติดเหลืองหรือเปล่าไม่รู้เพราะเลือดเยอะมาก
เออ ยิงปืน
ครูดูดิดูหน้าจอของฉันครูโคตรเดือดเลย
โอ๊ยหวัดดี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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย creeper อีกแล้ว เมื่อกี้เพิ่งแก้แค้นไปเลือดจะหมด
เอื้อปิวละ M1 แกลน
เลือดจะเต็มแล้ว creeper มา fight กัน
โอ้
creeper ฉันสนนายแค่คนเดียวจะไม่สนเอือกคนอื่น
ปืนพกตัวก็ค่อนข้างใช้ได้เหมือนกันนะ
เอาก็ปืนแต่ว่าฉันเปลี่ยนปืนแล้วเพราะฉันจะไปใช้ปืนอะไร โอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ยเนี้ย
โคตรนัวนัวกันเลยดิ
พวกกันนี่คือปืนอะไรเหรอปืนอัดลมเหรอมันมีถังแก๊สด้วยอ่ะ
ฉันฆ่า MVP ตายละ
ใช่ลิงหรือเปล่า
ใช่
ใช่เราก็เพิ่งฆ่าลิงไป ลิงก็ไม่ได้เก่งอย่างที่คิดแค่มีเพื่อนทีมดิ ยิงยิงดิยิงยิง ปืนมันดีจริงนะแต่ว่าเล็งอย่างยาก
โอ้โหปิวกันไปตัวเห็นได้ปะปิวกันแบบปิวแบบเหมือนแบบอยู่แบบมีแบบเหมือนแบบฟ้าอากาศ
เฮิบ เฮิบ บางคนบอกอะไรปืนแค่นั้นยังไม่พอใจหรอใช่ยังไม่พอใจ ต้องหาอะไรที่ถูกใจ ปืนจิ๋วๆเช่น สีขาว แต่ก่อนอื่นเราควรจะใช้ปืน ที่ไม่รู้ว่าเป็นปืนอัดลมหรือเปล่า
ก่อนอื่นตัวฉันควรจะใช้ปืนกลก่อนตอนนี้
ก
แต่ว่าตัว
็ตอนนี้เลือกปืนรอรอบต่อไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้อยู่ด้วยกัน ต่อไปเราขอไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
อู้มีรถบรรทุกสินค้าด้วยหน้าแอบมากเลยแถวเนี้ย
แตก
แต่คนมันก็รู้ดิ คนเขาเล่นมาชินแล้วที่เพิ่งมาหัดเล่น
ตากระโกนอ้อแตกอีกแล้วไอโลก้า ฉันพูดูนี่นะฉันรอบนี้ฉันไม่ไหวแล้ว ก็เข้ามาดิครับมาดิครับผมมีลูกซองนะครับอยากเข้ามานะครับ
ในรถบัสนี่ก็ปลอดภัยดีนะ
ลูกซองแล้วก็ปลอดภัยดีนะ
เอ้ยเอาเอ้ยใครล้มตรงนี้อ่ะ ช่างมันเถอะไม่สนหรอก พอ บางคนบอกนั่นผู้การพี่รู้แล้ว ยิงไปเฮ้ย ยิงช้าแต่โอ้โหยิงช้าแต่อย่างแรง สาดกันมันมากแบบนี้ เอ้ยทำไมยังเป็นปืนเดิมอ่ะ เดี๋ยว กด ฉลาด บางคนบอกอะไรเหรอลืมกดวิธี
โอ้โหมันยิงกันนัวเกินไป
มาแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วยิงไป
น่ารักเกินใจก็น่ารักอย่างเธอจะไปหาที่ไหน
ยิงไป อีกหนึ่งไป
แน่จริงก็เข้ามาดิภู
ไม่เข้าไม่แน่จริงโอ๊ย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 
มานี่ ไม่ว่าหน่อยฉันไม่ฆ่าตัวออก
โอ๊ย
เย้ เรียบร้อยอ้าวโดนด้วยอะไรกันครับเนี่ย
เห็น
ป
เนี่ยเห็นไหมู
ปึ้
เห็นไหมท่านผู้ชม
ม
ดูเห็นบอกว่าอะไรกันเนี่ยทำไมยังเป็นปืนนี้อยู่หัวร้อนเลยนะทำไมยังเป็นปืนนี้อยู่เนี่ย epic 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 คนเขาจะใช้
ไปหยุดหยุดแล้วภูตะกี้ตัวเห็นได้ไหมอยู่ดีๆระเบิดก็ลงตรงหน้าตัวใช่ไหม
ห้ามทำให้ช่องเราติดเหลืองดีกว่าถ้าช่องเราติดเหลืองจะโทษตัวคนเดียวเลย
ฉันไม่เกี่ยวภูเพราะช่องนี้เกี่ยวกับความรุนแรง เกี่ยวเราบอกแล้วมันไม่เหมาะสำหรับเด็ก
เราแค่ทำแบบนั้นเพราะว่าเราอยากให้มันใช้ได้
ก็ดูคลิปนี้ดิมันเหมาะสำหรับเด็กหรือไงใจเด็กยิงปืนเหรอ
ก็
บ้าดิบ้านะระเบิดตัวเองตาย
เชียไม่ไหวแล้วคงจะต้องใช้ปืนนี้ตลอดกาล นี่ขี้เกียจทำเอฟเฟกต์ระเบิดปิดคำพูดของผู้กันนะ โดดลงมาจากตึก อย่างเท่แต่ว่าตายเอ้ยเอ้ย creeper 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 อยู่ไหน creeper ยิงไปยิงไปยิง creeper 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 เย้ creeper ตายตายแบบ creeper แหละ ยืมไม่กระแดะมาใส่ไหมโอ๊ยเอาฟื้นได้ไงอ่ะ เป็นไปไม่ได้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  ได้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  โอ๊ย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 ผู้การเราเห็นตัวแล้วเมื่อกี้เราเห็นตัวแล้วตัววิ่งออกนอกหน้าต่างเราอยู่ด้านหลังตัวเมื่อกี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วเลือดไม่ไหวเออแตกคู่ส่วนพี่ส่วน เนี่ย <laughs> แต่คู่สวยพี่สวย ชักไม่ไหวกับปืนนี้แล้วนะ
มันชอบปืนเนี้ย RPG อ่ะ ครู
เอ้ยเดี๋ยวด้านหลังเมื่อกี้แหลกจังเลย
จะอยู่ไหน จะอยู่ไหนคุณไม่ฆ่าตัวหรอกมันสัญญาได้
สัญญากล้าสาบานไหม
แต่ไม่กล้าสาบาน
อ้าวแสดงว่าโกหก
ไม่ได้โกหก ออกมา
อยู่ในบ้านกล้าพูด กล้าพูดอยู่ในบ้าน เมื่อกี้อะไรหน้าต่าง
อะไรนะ
อยู่ในบ้านกล้าพูดเลยว่าอยู่ในบ้าน reload กระสุนพร้อมแล้วแก ไงเพื่อน เฮ้ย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  ไป พอร์ตหนึ่ง เย้เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมัน โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้